มาครับ แกงส้มกันแล้วครับวันนี้ มาครับ ใส่เครื่องแกงส้มครับ ใส่เครื่องแกงแล้วใส่เกลือครับ หลายก้าวครับ นี่ครับเครื่องก้าวกันดีแล้วเติมน้ำครับ พอน้ำเดือดครับ ครับปรุงรสกันก่อน ใส่เกลือครับ ใส่น้ำตาลครับ นี่ครับใส่น้ำลูกน้ำอะไรก่อนครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดคลักๆเลยครับ นี่ครับ ใส่เนื้อปลาครับ วันนี้เป็นปลาพงแดงครับ ปลาพงแดงครับตัวนึงครับวันนี้ เทว่ำลงไปเลยครับ อันนี้ครับน้ำเดือดอีกรอบ นี่ครับเทตังอ้อครับ เทว่ำลงไปเลยครับ นี่ครับ กดให้จมน้ำแกงแล้วนิดครับ เดี๋ยวมันจะยุบลงไปเองครับ อันนี้ครับลืมครับตัวเดียวใส่แป้งหวานมาแล้วนิดครับ ใส่น้ำเปล่าม่วงครับ อันนี้ครับปรุงหลักๆแล้วครับทุกแล้วปิดแก๊สครับ ใส่น้ำลูกนาวครับ ตีว่ำแบบจาดครับ นี่ครับเสร็จแล้วพร้อมตักใส่ถ้วยครับ นี่ครับตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ปลาพงแดงครับวันนี้ปลาพงแดง แกงกับอ้อดิบครับ ว่ายวบยวบหยาบหยาบเลยครับพี่น้องเอ้ย